ขึ้นไปนั่ง
เอาเลยตามสบายตามสะดวกเลย
โดมก่อนเลย
อ่ะว่ามา
ข้อดีของพี่นัทมีเยอะมากครับ
เอามา3ข้อเจ๋งๆเด็ดๆ 3 ตัวบน
นัทรักเพื่อนมาก นัทเป็นคนที่รักใครรักจริงไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อน เป็นคนที่ พอถ้าเป็นคนที่ให้ความหวังสูงต่อคนอื่น ไม่ใช่อยู่ๆจะไปคบใครแล้วก็ได้เป็นคนที่ถ้ามาปุ๊บพอเข้าไปถึงถ้าเราสนิทจะให้ไปเต็มร้อย
อืม อืม
ถ้าเราไว้ใจเป็นคนที่แคร์คนอื่นครับ
ครับ
เป็นคนที่ เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมชอบเขาเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับครับ เขาเป็นคนที่ เอาง่ายๆเอาแกคบได้ครับพี่นัทไม่มีคำว่าคบไม่ได้ ครับ
นี่3ข้อแล้วใช่ไหม
ครับ
ข้อเสีย
ข้อเสียไม่มีครับ
เฮ้ยมีดิมันต้องมี
ไม่มีผมไม่เคยเห็นในตัวพี่
โอ้โหเขาเป็น perfect man เลยเหรอ
ใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
คนที่ไม่มีข้อเสียอะไรเลย
สำหรับผมครับพี่นัทไม่มีอะไรเสียเลยครับ
โอเค
เดี๋ยวออกไปพี่เคลียร์ให้เลยเรื่องหนี้สินอะไรที่บอก
ครับ
ข้อดีก็พี่นัทเป็นที่ปรึกษาคนหนึ่งครับ ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ แรกๆที่ รู้จักกันตั้งแต่เริ่มทำความรู้จักกันก็เป็นที่ปรึกษาแหละ แล้วก็พอคบไปก็ พี่ไว้ใจได้ เป็นคนที่ไว้ใจได้เชื่อใจได้ แล้วก็เป็นคนที่คอยตักเตือน เห็นใครหวังดีครับไม่ใช่ว่าสอนคือการหวังดีว่าอยากให้คนนั้น ดี เขาไม่ได้แบบว่าปล่อยปละละเลยว่าเฮ้ยคนนี้ไม่ดีก็ช่างมันไม่ใช่อยากให้ได้ดีอย่างผม ตัวผมเจอมาก็คือแบบอะไรที่เราทำไม่ดีหรือไม่ถูกหรือไม่ได้พี่นัทก็คอยเตือน ก็จะขอบคุณพี่ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ข้อเสียเหรอ ข้อเสีย ไม่มีอ่ะคิดไม่ออกจริง
ไม่มี
เอามาหน่อยดิ
โอเค
ขอโทษจริงครับ
ไม่ออกก็ไม่เป็นไร
คิดไม่ออกจริง
ครับผมไอ้ข้อดีของไอ้โดมก็นึกไม่ครบ ไอ้นี่คุณสมบัติขาดตลอด
เขาเสียได้ครบเลย
ต้าน
ก็สำหรับข้อดีนะ
กระทุงเลทหน่อยแล้ว
อย่ามากระทุ้งเลยแถวนี้
ช่วยกันหน่อยแล้ว กระทุงเลทหน่อยแล้ว
พี่นัทเป็นคนที่นิสัยดี นะเป็นคนที่แบบยังไงอะเขาเรียกยังไงอะคะแบบเหมือนกับ
เขาเรียกยังไง
เป็นคนที่เอาใจเขามาใส่ใจเราอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่ายังไงอะคะ
แมวเหมียว นึกไม่ออก
แต่เป็นแมวเหมียว
เรียกว่าจึงปึ๊ส
จะไป
อะไรดีวะ
น่ะมันเป็นคน
เอาใจเขามาใส่ใจเรา
อืม
เป็นคน
ก็แคร์
เป็นคนแคร์
เรียกว่าอะไรได้
เป็นคนแคร์คนอื่น เป็นแมวเหมียว ใช่ไหม
เป็นคนแมวเหมียวมาก
เออนั่นแหละเป็นคนแมวเหมียว ทีนี้ก็ พี่นัทเป็นคนที่ สนุกสนานเป็นคนที่จริงใจ
อืม
ครบหรือยัง
ครบ
ครบนะคะก็ส่วนข้อเสีย อันนี้ไม่ใช่ข้อเสียดีกว่าอยากจะเตือนพี่นัทพี่นัทเป็นคนที่ชอบดูถูกตัวเอง
ดูถูกตัวเอง
ใช่ บอกว่า เหมือนตอนถามวันนี้พี่นัทคิดว่าพี่นัทมีข้อดีอะไรบ้างคำแรกที่พี่นัทบอกตอนเลยคือไม่มี พี่นัทมีดี มีดีนะ อย่าทำอย่างนั้นอีกรู้เปล่ามันไม่ดีเลย อะไร นั่นแหละ อย่า แบบ อย่าเสียความมั่นใจในตัวเองพี่นัทเป็นคนที่เวลาทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดพี่นัทมั่นใจมันดูดีมากมันดูหล่อมันดูเท่มากแต่เวลาพี่นัททำอะไรแล้วพี่นัทรู้สึกไม่มั่นใจอย่างเงี้ย มันจะแบบโอ้โหคนละอย่างกันเลยหน้ามือหลังมืออย่างงี้ก็ เชื่อมั่นเชื่อมั่นเชื่อมั่นอย่าดูถูกตัวเองพี่นัทมีดีพี่นัทมีดี
จ้า
เยี่ยมมาก
แค่นั้นเนาะ ลูกน้ำ
แกเป็นเพื่อนที่ดีมากสำหรับเรา
อ๋อครับขอบคุณมากครับ
แกมีอะไรหลาย ๆ อย่างเหมือนพี่เราที่เราเคยบอก ทุกตาที่คุยที่แบบปรึกษาอะไรเงี้ย แกจะพูดตรงๆ มันทำให้เราคิดได้ หลาย ๆ เรื่อง แล้วก็แกเป็นคนมีเสน่ห์นะเว้ย
ได้
แกเป็นคนแบบน่ารักอะดูแล้วแบบเพลินตา แต่ก็กวนประสาทดีว่ะ
คนนั้นไม่ใช่ปลาทองมาเพลินอะไรขนาดนั้น
ก็เป็นเพื่อนที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีมาก ดีมากๆกับทุกคน
ครับ
ด้วย
ไม่เลือกชนชั้นวรรณะด้วย
ใช่ค่ะ
ดีกับทุกคน
ดีกับทุกคน
ข้อเสียละจ๊ะ
ข้อเสีย
ข้อเสียสำหรับหนูไม่มีค่ะนอกจาก ชอบคิดว่ามันทำไม่ได้
ก็เหมือนอย่างที่ตาลว่า
ใช่ บอดจังหวะ
จังหวะ
สู้ๆเพื่อนแกทำได้เว้ย
สาธุ
การ ดูถูกตัวเอง พูดบางทีจบหยุดพูดก็คือจบ คิด มันหยุดคิดไม่ได้เดี๋ยวมันก็มาอีกเดี๋ยวมันก็มาใหม่
ครับ
เพราะฉะนั้น ก็สอนไปแล้ว
ครับ
เราต้อง เพิ่มพลังด้านบวก ให้กับตัวเราด้วย นะครับชัดครับ
ได้ จัดไป
ข้อดีของพี่นัทนะครับก็
ไม่มี
แน่
ฉีกไงไม่เหมือนคนอื่นนะ
ฉีกฉีก
เอ้ย มีก็ พี่นัทเป็นคนที่อุปนิสัยขัดกับรูปร่าง ตรงที่
รูปร่างขาว นิสัยใจดำเงี้ย
ไม่ใช่รูปร่างดี
ใจชั่ว
แต่เป็นคน ไม่ถือเนื้อถือตัว
อ๋อ
อันนี้พูดกันตามตรงถ้าฉันรูปร่างอย่างแกฉันยิ่งตายเลยจะไม่พูดกับใครอ่ะ
เออเก๊กเลยฮะ
เก๊ก จริงๆฉันยืดเลยเหอะฉันรูปร่างดีซะแล้วอ่ะ
อืม
แต่พี่เล่นหมดอ่ะพี่ไม่ห่วงหรอกมันไม่ม
แต่บางทีก็พี่ก็ห่วงนะอย่าล้วงบ่อยบางทีอะ
ีมุม
เอ๊ะ
ไม่มันไม่มีมุมที่พี่จะแบบเฮ้ยอันนี้ไม่กล้าทำเดี๋ยวไม่หล่อมาจับเผาจับไม่พี่ทำเลย
อืม
มัน แล้วตรงนั้นอะ
ไม่เหมือนไอ้โดมว่างั้น
ว่าเออครับ
ครับ
ว่างั้นเถอะ ไม่มีมุมที่พี่จะไปเช็คกับกระจกเอ๊ะยังไงอะไร
คนไม่ใช่นกหงส์หยก
อี
เล่นกระจก
ให้เขา
<laughs> แล้วก็ ชอบพี่ตรงที่พี่ขี้เล่นอย่างนี้เนี่ยดีแล้วอย่าเปลี่ยนไปเลยเป็นแบบอื่น
ครับ
ออกไปก็เป็นอย่างเงี้ยฉัดเชื่อไม่ต้องไปมาดอะไรมากมายแล้ว คนรัก
แล้วตอนแรกเขาเป็นไหมตอนเจอกันตอนเวิร์กช็อปครั้งแรก
ตอนแรกๆเหมือนจะเป็นแต่ตอนแรกพูดเลยว่าไม่ชอบพอได้คุยได้อะไรนึกเกลียด
อืม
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 ไม่ใช่นะไม่เล่น
ก็บอกว่าเลทตก
เดี๋ยวช่วยกันหน่อย
เออ
ไอ้ ตอน ไม่ตอนแรกเราก็ไม่กล้าเอาไปคุยแล้วเรารูปร่างอย่างเงี้ยแล้วดูเข่าดิ โอ้โหอย่างกระเทพบุตรพวกคุณเอ้ย
นี่โดยเฉพาะช่วงอาบน้ำ
ขาว ใช่
เฮ้ย
แบบผิวพรรณเขาสกุลเขาแบบ เฮ้ยเราจะไปคุยภาษาอะไรกับเขาดีวะอะไรอย่างเงี้ย
ขนาดนั้นเลย
แล้ว พอไปนั่งคุยปุ๊บ เขาคุยเหมือนรู้จักกันมานานแล้วอะเขาคุยกับเรา ก็ชอบแกตรงเนี้ย
ไม่ถือตัว
ใช่ไม่ถือตัว ข้อเสียไม่มี เพราะว่าส่วนที่แกดีมันกลบส่วนที่แกเสียหมดเลย
อืมท่วมไปเลย
ใช่มันเลยทำให้ดูแกดีไปซะหมดทุกอย่างเนาะ
ครับ
จ้ะ
คุณหนึ่งครับ ง่วงไปนอนก่อนไหม
ไม่ครับปกติครับ
ความดันขึ้นตา ความดันขึ้นตาครับ
อ๋อ <laughs> อ่ะข้อดีของพี่นัทมีอะไรบ้างสามข้อ
พี่นัทนี่ประทับใจมาก
มา
ตรงที่มีอะไรบอกครับพี่นัทนี่น่ารัก มีอะไรคือจะบอกปรึกษาได้พูดง่ายๆครับ
อืม
ข้อสองคือ น้ำใจนี่สุดๆพูดถึงน้ำใจ ชงนมให้กินด้วยน่ารักมากเป็นห่วงสุขภาพผมสุด
มีตบตูดเวลาป้อนด้วยป่ะ
ๆไม่ครับไม่มีครับ นี่ครับสุดยอดแล้วก็ อีกอย่างคือความ การเป็นอยู่ของพี่ครับ คือแบบเรามีความสุขที่อยู่ใกล้ผู้ชายคนนี้อะไรแบบนี้ ข้อเสียนี่ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วดีมาก เปล่าครับ จดไหม
ครับ
จดไหม
อันนี้น้อยอันนี้น้อยก็เป็นคนจริงใจ เป็นอย่างที่พี่ชัดบอกอันนี้ชอบคือหน้าตาเนี่ย มันตรงข้ามกับจิตใจเขาอะ เราก็คิดว่าคนเนี้ยปกติผมยังไม่ค่อยเข้าไปคุยกับคนหน้าตาดี เพราะว่าแบบเขาแบบอาจจะแบบเฮ้ยแบบ เขาหล่อแล้วเราอะแหละก็ตะปุ่มหมาเงี้ย
นี่ก็ข้อศอกหมานะ
ตาตุ่มหมา
เข้าไปเขาจะเขายันโค้งมาทำไงอะใช่ไหมเขาเข้าไปเขาจะพูดกับเราเปล่าจริงจะไม่ใช่เขาพูดกับเรา เป็นคนจริงใจเป็นคนพูดกับเราเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีอะไรเนี่ยเขาให้หมดเลยอย่างก็เนี่ยให้ชงนมให้มีหนึ่งกินชวนผมกินบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็
เขารักสัตว์อ่ะ เดี๋ยวถามครูถามนิดนึง เราเคยมีประสบการณ์ การไปคุยกับคนหน้าตาดีๆแล้วเขาเหยียดหยามหรืออะไรเลยมาก่อนเหรอ
มี
เหรอ
ครับ
เฮ้ยครูไม่เคยเป็นเลยเว้ยครูคุยดีกับทุกคน
บ้าแล้ว
ไม่หรอกงี้คือจะพูดบอกว่าถ้าพูดบอกว่าหน้าตาเขานิสัยเขามันตรงข้ามกับหน้าตามันไม่ถูกนะ มันต้องบอกว่าไอ้นี่รูปหล่อด้วยจิตใจดีด้วยมันเหมือนกัน
อ๋อ
ไอ้นิสัยตรงกับหน้าตาก็คือแบบไอ้ตรงข้ามกับหน้าตาเช่นแบบว่าหน้าตาเลวอย่างนี้แต่จิตใจดีอย่างเงี้ยอันเนี้ย หน้าตากับจิตใจตรงข้ามกัน ถูก แต่คำนี้คือมันไปด้วยกันนะคือหน้าตาก็ดีจิตใจก็ดีเหมือนกันไม่ได้ตรงข้ามกัน
พี่จัดฟังไว้นะ นั่นแหละเป็นคนอย่างนั้นน่ะเราไม่เคยพบเคยเห็นเพราะเราเคยแบบมีประสบการณ์เข้าไปแล้วโดนตอกกลับมาไงเราก็เคยไม่ค่อยกล้าคุยกับคนหน้าตาดีแต่พอตอนนี้มันเริ่มแล้ว อย่างที่บอก
คนหน้าตาดีใจร้ายนิสัยไม่ดี
ผมเคยไปแล้วเนี่ย
เหรอ
เอาแต่เราเสียศูนย์เลย เดินกันไปกลุ่มหน้าตาดีมาเลยละเข้าไปโอ้โหเล่นแล้วตะเละเลย เราต้องออกมาแล้วทำเลยจากนั้นมีประสบการณ์ไม่เคยเจอคนนี้ไม่เข้าไปคุยเลย
เลยกลายเป็นคนละวันนะกันไป
มันเขาแบบ เขาก็โอ้โหแบบ ไปเด่นเต็มแต่เขาไปเขาอะ
ครับ
ครับแล้วก็ส่วน
ครับ
ข้อเสียว่าจะไม่มีก็ไม่ได้ มันยังมีบางทียังใช้อวัยวะผิดที่อยู่
เนี่ย ยังไงครับ
อะไรครับ
ยังก็แบบโอ้โหนี่ก็ ไม่มันไม่ใช่นะเราก็ไม่รู้ว่า
เอาตับออกมาเดิน หรืออะไรครับ
ไม่ใช่
ยังไงล่ะป้า
บอกไม่ถูกก็แบบอันนี้ก็นิดๆหน่อยๆพี่นะ
หรือเอาลิ้นไปยกดัมเบล ใช้อวัยวะผิด
ไม่ก็อย่างเช่นเรานั่งคุยกันเนี่ยนั่งคุยโต๊ะข้าวอย่างเงี้ย ปลาหมอสีชอบโผล่อะ
อ๋อ
เท้าเหรอ
แกชอบเอานิ้วโป้งมาดันโต๊ะที่เป็นกระจกแก้วอะ
อ๋อ
โอ้ยังกระตุ๊กแกอะ
เออมันน่ากลัว
โอ้ไม่ใช่ไงเอามาดัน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 น่ะนะ
ได้ได้
ไม่ปลาที่ถูกมามันเป็นตัวกิน
เออก็
ฮะ
ข้าว
เออมันเป็นโต๊ะกินข้าว
แก
อ๋อ
มันเป็นเอานิ้วโป้งไปดันมัน
มันผิดที่ผิดทางเนาะ
ที่ทาง
เออ งั้นนั่นใช้ให้มันถูก
โทษ
จะมาดันปาก
หน่อย
ขอโทษ
จัดอะไรก็ว่ากันไป
ไม่รู้จะกินข้าวหรือกินอะไร
มีอะไรอีกนอกจากหมอสีมาโผล่
ก็
โต๊ะมันเป็นกระจก
ใช่
มันก็เหมือนตู้ปลา
ฮะ
ตู้ปลา
มันอะไรขึ้นมาหายใจมาโผล่มันก็เห็นชัด
เหมือนโหนกขึ้นมาเงี้ย
นั่นไงล่ะ
เบะมาเงี้ยนี่โป้แล้วมีคีบเลยนะ
เออเออ
เห็นไหมล่ะ
ก็นั่นแหละก็นั่นมีผิดที่ผิดทางอันนั้นอันเดียว
อย่างอื่นมีอีกไหม
ไม่มีแล้วมีแค่นี้จ้ะ
เออ
ครับครับขอบคุณ
นี่มันคนดีเป็น
ครับเอครับ
มากครับ
<laughs> พี่นัทเขาเป็นคนน่ารักค่ะ เนี่ยพี่พูดเหมือนไม่ชัดเลย ตอนแรกไม่กล้าคุย แต่เขาเป็นแบบคนเข้ามาคุยเองอะไรเงี้ยเออเขาแบบไม่แบ่งชั้นวรรณะเลยอ่ะ เขาหน้าตาดีแล้วเขายังแบบ ไม่หยิ่งอ่ะ
อืม
น่ารักแล้วก็เป็นคนมีน้ำใจ
ครับ
เป็นคนชอบให้กำลังใจด้วย เหมือนพี่อุ้ยเลยชอบให้กำลังใจมาตบไหล่เฮ้ย
อืม
ทำได้เฮ้ยอะไรเงี้ยแต่กับตัวเองอ่ะกับ พี่ทำไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ก็ให้กำลังใจคนอื่น ส่วนข้อเสียก็ ไม่มี
อืม
ก็ดีเขาน่ารัก กับทุกคน
ใช่
จ้ะ
สักนิดนึง
อ่ะตั้ม
ครับ
นี่สงสัยจะข้อเสียเพียบเลยคนนี้
ไม่มี
ด่าคนไปเยอะ
คือข้อดีก็เป็นคน
ลพบุรีบ้างลพบุรีด้วยกันบ้าง
ลพบุรีครับ ก็ตั้งแต่ได้ คุยกับนัทอ่ะคือว่าเป็นเพื่อนถึงอายุจะประมาณผมอายุมากกว่าแต่ก็ ผมไม่คิดว่าผมเป็นพี่เขา
อืม
ก็คือจริงใจครับ
เวลาเขาแซวเขาด่าอะไรเคยเคืองไหม
ผม ก็เป็นเพื่อนนะครับยังไงก็เพื่อนมันจะค่ำอ่ะ แต่คือว่าผมเป็นยังไงอ่ะ คนอื่นจะคิดยังไงผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่า ผมก็ผ่านลิเกมาผมก็มี แฟนคลับที่ดูหน้าโรงลิเกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาจะคิดอะไรก็เรื่องของเขาแต่คือว่าผมก็เป็นห่วง แต่ผมไม่เป็นไรหรอกครับ
เดี๋ยวครูไม่เข้าใจ
ก็คือว่า
เวลาผมแซวอะไรเงี้ย
คน ข้างนอก
อ๋อ
ครับคนข้างนอกเขาจะคิดยังไง
ที่เขารักเราเขาอาจจะไม่ชอบคำพูดของนัทที่แบบว่ามาด่าเรามาแซวเรามา
ครับผม ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้
ครับผมก็แต่สำหรับผมคือนับเป็นเพื่อนไงก็เพื่อนมันจะข้ามผมไม่โกรธหรอก
ซึ่ง ไม่โกรธ
ครับผม
ข้อเสียมีไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีโอ้โหคุณ
เพื่อนนะครับ
สุดยอดว่ะ อ่ะบอส
ก็พี่นัทเป็นคนจริงใจแล้วก็ เป็นคนคอยตักเตือนทุกๆคนว่าอะไรที่ทำไม่ได้พี่ก็จะคอยเตือนทุกคน
จริงใจด้วยหวังดีด้วย
ใช่หวังดีแล้วก็ ยังไงเป็นคนที่รักทุกคนเท่าเทียมกันหมดพี่
สองคนนี้ต้องปรับปรุงเรื่องการ เขา
จื้อ
มัน บางทีฟังแล้วมันรำคาญ จริงๆจริงๆมันเสียบุคลิกถ้าต่อไปเราไปเป็นพิธีกรแล้วสวัสดีครับท่านผู้ชมโอ้โหวันนี้รายการเรา แหม มันมากเลยมันมีอะไรเด็ดๆที่จะรอนำเสนอให้ท่านได้กันเลย อะไรเงี้ย มันดูเสียบุคลิกนะ
แล้วก็
อย่าไปบิ้วดิเดี๋ยวมันก็ตาม
พี่เป็นคนที่รักทุกคนเท่ากันหมดส่วนข้อเสียก็ ไม่มีอะไรพี่ก็แค่อยากจะบอกพี่เห็นว่าบางครั้งพี่อย่าเครียดมาก
อย่าเครียดมาก
อย่าเครียดมากรอเรือครับอย่าเครียดมาก
ห่วงใยเขากลัวเรื่องเดียว
แล้วก็ได้โจทย์มาก็บางครั้งพี่อย่า ไม่มั่นใจในตัวเองพี่ทำได้ใช่ไหมผมดิพี่ทำได้มันทุกวีค ครับ
แบงค์ ถ้านัดออกจะเสียใจไหมจะร้องไห้ไหม
ได้ หนักครับเพราะว่าก็อยู่กันมาตั้งแต่ช็อปแรกช็อปสองอยู่ห้องเดียวกัน
อ่ะข้อดีของเขาคือ
เขาเห็น ข้อดีของพี่นั่นคือขยัน จริงใจมีน้ำใจ แล้วก็ เขาเป็นคน นิสัยดีครับ
นี่ไงเอาละเขาเป็นคน
ติดไอ้บอสนะครับ
รำคาญไหม ดูบางทีมันก็ดูเหมือนรำคาญนะ อะไรเงี้ย
ข้อเสียพี่นั้นไม่มีครับมีแต่เขาขาดความมั่นใจ พี่ทำได้ แค่นี้พอครับ
อ่ะเชิญนัทครับ
ขอบคุณครับ เชิญไปนั่งใช่ไหมครับ
เปล่า
อ๋อ พูดสรุปว่าก็ ผมก็จะมั่นใจในตัวเองให้มากกว่านี้
นั่นไง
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 อันนี้มุกเคิมมุกเคิม ผมก็จะมั่นใจให้ตัวเองมากกว่านี้เพราะว่า แหมเริ่มติดแล้ว <laughs> เริ่มติดแล้วไม่เคิมแล้ว
หาขวดหาอะไรมาแล้วหาคนไปยืนข้างหลังมันคนไหม
เออ
พอมันจึกก็พัว
เออ
พอมันจึกพัว
ก็จะมั่นใจตัวเองให้มากกว่านี้แบบว่าจะให้กำลังใจตัวเองด้วยแบบว่าสมมติรู้สึกว่าตัวเองทำได้ก็จะเฮ้ยทำได้ไม่เป็นไร จะตบไหล่ตัวเองจะเหมือนที่ให้กำลังใจคนอื่น ส่วน อะไรก็ผมก็ยังอยากจะบอกว่าถ้าอะไรที่ผมทำไม่ดีหรืออะไรที่ผมพูดออกไปแล้วมันไม่เข้าหูผมแซวผมเสียงดังโวยวายอะไรเงี้ย บอกได้เตือนได้ตลอด ผมรับฟังผมก็จะพร้อมที่จะปรับปรุงตัว ผมอยู่ตรงนี้ผมก็มีความสุขที่มีพวกคุณนะครับ
ครับ
ผมไม่ได้อยากถือเนื้อถือตัวเพราะว่าผมก็ อยากเข้าหาทุกคนเหมือนกัน ทุกคนก็เข้าหาผมได้ ครับ
ครับ ก็มีอะไรก็เตือนเขาก่อนที่จะให้ครูเข้ามาด่าเขา
ครับ ใช่ฮะ
เข้าใจป่ะ
ไม่ต้องขึ้นไม่ขึ้นจอแดงอะไรก็ว่าไป
ถ้าเราเตือนกันแล้วเขาหยุด
ครับ
ครูก็ไม่ต้องถึงมือใช่ไหมก็สบายกันไปเขาเคยเตือนบอกว่าอย่าไปเขียนเลยรูปสองเลยฟังมากเลยนะ
ครับ เตือนได้
ฟังมากคือสรุปแล้ว ดีใจแทนนะที่เพื่อนๆมองไม่เห็น
อ๋อ ข้อแย่
ไม่ใช่มองไม่เห็นน่ะ มันอาจจะไม่มีจริงๆก็ได้
ครับ
เขารู้สึกว่าคุณไม่มีข้อเสียเลย
โอ้โห
ดีใจด้วยอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือนัทจะเป็นคนไม่ค่อยเอา เรื่องอะไรไปทำให้คนอื่นหนักใจ คือถ้ากลุ้มใจก็จะเก็บไว้กับตัวเองพร้อมที่จะรับฟังให้คำปรึกษา
ครับ
กับคนอื่นแต่ปัญหาของตัวเองเนี่ย จะไม่ค่อยเอาออกมาแชร์
ครับ
ให้คนอื่น ไอ้ตรงเนี้ยมันดี อย่างเสียอย่าง
ครับ
ข้อเสียก็คือว่า พอเราเก็บไว้เยอะ คุณจะเป็นคนที่น่ากลัวมากถ้าคุณระเบิด
อืม
มันจะรุนแรงกว่าคนอื่นๆเพราะคุณแบกไว้เยอะคุณอั้นอัดอั้นไว้เยอะ
ครับ
บางทีการได้พูดออกมาเนี่ย เราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปคาดหวังว่า เขา จะช่วยแก้ปัญหาให้เราหรือให้คำปรึกษาที่ถูกต้องกับเราได้ไม่เป็นไร
ครับ
ไม่ต้องกลัวว่าจะทำให้คนอื่นเขา มากลุ้มใจไปด้วย อย่างน้อยๆเนี่ยความรู้สึกที่ดีจากการที่ได้พูดแล้วมีคนรับฟัง มีคนเข้าใจเนี่ย ไม่ว่าเขาจะแก้ปัญหาให้กับเราหรือแนะนำได้หรือไม่ได้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะ ได้ระบาย ได้พูดให้คนอื่นรับฟัง นัทจะรู้สึกว่ามีคนที่คอยรับฟังนัทอยู่เยอะเลยนะ
ครับ
ที่พร้อมที่จะรับฟัง ที่จะช่วยที่จะแก้ปัญหาที่จะอะไรแล้วมันจะรู้สึกดี ไปเสพความงามตรงนั้นบ้าง อย่าคิดว่าเราต้องเป็นเหมือนหัวรถจักร ที่มันจะต้องวิ่งแล้วแบก อีก10ตู้ตามหลังเราไปตลอดเวลา
ครับ
บางทีเราอาจจะ จอดดับเครื่อง ให้คนอื่นเขาลากเราไปบ้างก็ได้
อืม
คนเรามันไม่ต้องวิ่งนำขบวนแล้วแบกอะไรภาระตลอดเวลาก็ได้
ครับ
แล้วมันไม่ใช่เรื่องเสียฟอร์มนะ
ครับ
ไม่ได้หมายความว่าเวลาเราไม่มาปรึกษาใครเนี่ยมันแปลว่าเฮ้ยเรา แข็งแรงจิตใจเราแข็งแกร่ง มันไม่ใช่ ครูเคยลองแล้วแล้วมันรู้สึกดีด้วยนะที่มีคน รับฟังเราอะ
ฟัง
แล้วอย่างน้อยๆครูเชื่อว่าเขาเข้าใจเรา
อืม
แต่ ไม่รู้อ่ะเขาจะช่วยได้ช่วยไม่ได้ไม่รู้แต่เรารู้สึกดีขึ้นแน่นอน
ใช่ครับถ้าเกิดผมได้ระบายผมจะรู้สึกดีแต่ผมไม่อยากเอาความทุกข์ของตัวเองอะไรฮะ
มุกหรือเปล่ามุกหรือเปล่า หน้าตาเหมือนกำลังจะเล่นมุก
<laughs> ไม่
ใช่ครับผมระบายแล้วผมรู้สึกดี ส้วมไหมหรืออะไร
ไม่ใช่
เชิญ
ก็นั่นแหละผมรู้สึกดีที่ผมบางทีผมเครียดเงี้ยผมก็อยากระบายแต่ผมไม่อยากเอาความทุกข์ของตัวเองอะมาแบ่งให้คนอื่น
อืม
มันเป็นเรื่องของเรามันไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นมาแบกไว้มารู้รับรู้อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่เรื่องคนอื่นผมรับฟังได้ผม
อืม นี่ไง
นี่
มันกลายเป็น one way communication
ครับ
คือเป็นการทางเดียวอ่ะ
อืม
คือฟังอย่างเดียวแต่
ครับ
ไม่
ไม่ปล่อย
สิ่งที่คุณมีน้ำใจในการที่ช่วยให้คำปรึกษาแนะนำคนนู้นคนนี้ตักเตือนอะไรเนี่ยมันดี แต่บางครั้ง เราก็สามารถรับสิ่งนั้นจากคนอื่นได้แล้วครูก็เชื่อว่าถ้าเขามีปัญหามีเรื่องกลุ้มใจเราพร้อมที่จะรับฟังเขาไหมล่ะ แล้วเราจะกลุ้มใจไปกว่าเขาไหม ไม่อย่าไปห่วงอย่าไปคิด ในแง่ลบก่อนว่าเอ้ยเดี๋ยวถ้าพูดไปปุ๊บ เพื่อนๆจะคอยเซ็งคอยกลุ้มใจเครียดตามเราไปหมด นะบางทีครูอยากให้เรา
ครับ
ได้ลอง สัมผัสความรู้สึกที่เราได้เปิดไปแล้วเขา ตอบรับกลับมาบางทีมันเป็นอีกมุมหนึ่งที่ เราเองอาจจะไม่เคยเจอ
ครับ
เขาเองก็อาจจะไม่เคยเจอมุมนี้จากเราแต่มนุษย์มันกลมอ่ะ
ครับ
มันกลมนะครับโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ที่3